คำเตือนนะครับ คลิปนี้มาจากเอ่อช่อง Piemations นะครับ Original คือช่อง Piemations นะครับ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะณร้าน Freddy Fazbear เอ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมต้องทำอ่ะเอ่มบอนนี่เหรอ อืมเฮ้ย ใส่หมวกเอ้ยหวัดดีเฟรดดี้โอ้หวัดดีบอนนี่ มาทำอะไรที่นี่เหรอ เออในแกรู้จักไหมว่ายามนั่นมันโคตรโหดเลยนะอ๋อมันเป็นเรื่องปกตินะเพื่อน ยามนั้นมันก็กากมาก เออ ว่าแต่ฉันมีไอเดียเจ๋งๆนะ เราควรจะไปฆ่ามันนะ ใช่ไหมเฟรดดี้ เออน่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะ แต่ว่ามันก็ เออ มันก็น่าขยะแขยงไปหน่อยไหมบอนนี่ ฮะ ฮะ อะไรนะ เออ โอ้ยเฟรดไอ้วิ
Wait, you saw the night guard?
ไอ้ฟ็อกซี่ที่มาทำอะไรที่นี่นะไอ้นั่นมันเฟรดดี้ตัวปลอมไม่ใช่เหรอ ฮะหวัดดีบอนนี่ นั่นมันเฟรดดี้ตัวจริงนี่
No, that's just Freddy.
อะไรมันคือตัวปลอม เข้าใจไหมเนี่ยบอนนี่ แกนี่มันงั่งจริงๆเลย แกมันโคตรงั่งเลยรู้ไหมเออโอ้ยนั่นเห็นไหมมันคิดใส่ตาใส่ฉันเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ย ฮะ
Well, obviously you're scaring him.
ไอ้มันเป็นเรื่องปกติ เพื่อนนั่นมันไม่ใช่ยาม อะไรมันคือยาม เอือหยุดส่องสายตาฉันสักทีไอ้เฟไอ้บอนนี่ไอ้ฟ็อกซี่อะ เอ้ยมันเป็นอื้อหือมันคือยามตัวปลอมไม่ใช่เหรอบอนนี่อ่ะอ้าวสวัสดีเพื่อน
Really care if he's Freddy.
โอ้บอลลูบอยเออสวัสดีทุก
I'm just trying to get my hands on his sweet, succulent double A batteries.
คนวันนี้มาทำอะไรที่นี่เหรอ นั่นมันยามตัวปลอมหรือเปล่า เออโอ้อืมฉันบอกมาซะดีๆว่าแกเป็นตัวตัวจริงหรือตัวปลอมไอ้ฟ็อกซี่แกอย่าบ้าได้ไหมไอ้บอนนี่ไอ้ง่างเอ้ยเข้าใจไหมว่านั่นตัวปลอม อ่าเฟดดี้เออว่าไงฟ็อกซี่เออนั่นเห็นไหมมันคือตัวจริงอ๋อเฟดดี้สองตัวเหรอไอ้ง่างเอ้ยมันคือเฟดดี้สองตัวหรือไง เอ่อ
We're looking for the night guard.
อะไรวะ เออบอนนี่มันคือเฟดดี้ตัวปลอมเฟดดี้บอกอ๋อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ง่างไอ้สองคนนี้มันง่างชิบหายเลย แกตัวจริง เออจะกดจมูกฉันเอาไปดีกว่า เอ้าฟ็อกซี่เฟดดี้ไปไหน
I, I don't get what's confusing.
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปบอกเขาว่าตัวปลอม อะไรล่ะฉันบอกว่าเขาว่าตัวจริง เอ๊ะ อะไรวะ อ้าวสวัสดีทุกคน อ่าแมงเกิลแกรู้ไหมว่าใครเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมอ๋อมันจะหกโมงแล้วเหรอไอ้นี่ไงมันตัวปลอมฆ่ามันเออเออบอลลูนบอลไอ้อีกสองไม่ใช้ไม่ได้อีกอีเอ่อทุกคนผมเฟดดี้ไม่ใช่เหรอไอ้อ้าเออฮะอะไรวะนะ หรือว่ามันหกโมงเช้าพอดีเหรออ๋อนี่ยี่เอ้ยอะโลอะโลอะโลมีใครอยู่ไหมเนี่ยที่เนี่ยอะโลอะโล
อาหวัดดี ทำไมเหรอ
พวกเราจะกล้องสั่ง
สองสองฟ้าทำไม
เอ่อ คุณใจเย็นดิครับ มันเป็นเรื่องปกตินะ